สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลิ้นเป็นอะไร
ใช่
สวัสดีค่ะมอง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 วันนี้นะคะเรามาอยู่ในครัวดิบศรีสนับสนุนโดย ข้าววรรณภพข้าววรรณภพเอา เอา เอา
ในโม
สนับสนุนโดยข้าววรรณภพนะคะ ข้าวเติมวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม และธาตุเหล็กหุงได้เลย
ไม่ต้องล้าง
ไม่ต้องล้าง เก่งมากดีที่สุด วันนี้นะคะ น้องไอจะมาทำขนมเขาเรียกว่าขนมอะไรคะ
JagaBall
JagaBall
บอล
Jaga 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 JagaBall
เป็นบ้า เป็นบ้า
ฉันเป็นแม่เธอนะ อ่ะ JagaBall มีอะไรบ้าง หนึ่ง Jaga
จาการิโก
Jaga จาการิโกะนะคะ ใช้กี่กรัมนะ
One thousand
หนึ่งพันเลยเหรอ one thousand
one hundred
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยสี่สิบ
กรัม
กรัม
หนึ่งร้อยสี่สิบกรัม จริงๆแล้วว่าสูตรก็คือเจ็ดสิบแต่ว่ามันได้ไม่พอกินนะคะ เราก็เลยเบิ้ลสูตรกันไปเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมนะคะ ซื้อมาเลยค่ะอย่างนี้ แล้วก็อะไรอีก ซาเกะ
หรือชีส
ซาเกะรุชีใช้กี่กรัมคะอันนี้
อันนี้หมูสองอันこれ
ใช้สองอันมันมันเป็นพันนี้
うん
มันเป็นพันนี้ เป็นแบบนี้ค่ะเป็นชีส
うん
หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ in Japan ที่ไทยก็ไม่รู้มีหรือเปล่าตามของซูเปอร์ญี่ปุ่นก็อาจจะมีนะ
Japan
พวกฟูจิซูเปอร์หรือว่าดองกิโฮเตนะคะ ดองกิโฮเตต้องเข้าฉันแล้วไหมสปอนเซอร์ต้องมาแล้วไหมดองกิดอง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 กิ
จงกี้
ดองกิอย่าไปร้องอย่าไปร้องเขาไม่จ่ายตังค์เรา
อ๋อ
เราต้องร้องเพลงวรรณภพข้าววรรณภพข้าววรรณภพเติม บี หนึ่ง บี สอง บี สาม ธาตุเหล็กและวิตามิน ข้าวส่งออกอยากให้คนไทยได้กิน ข้าววรรณภพข้าวไม่สะอาดข้าวจะไม่ตะทานข้าวจะแบบพอทำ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 ใส่อะไรอีกนะ
คาตาคุริโก
แป้งมัน
แป้งมัน
แป้งมัน ใช่ แป้งมันที่มันมันมันอะที่มันมันมันอะ ใช่ไหม เขาเรียกแป้งมัน ที่มันแบบกึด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 
อืม
ใช่ แป้งมัน ถูก
only
only แป้งมันใส่กี่กรัมคะ สูดหายใจลึกๆแล้วค่อยๆคิดลูก โอ้ยไม่รู้แล้วเนี่ยว่าเปิดดู
อ่า
อ่ะดูแล้ว อ๋ออยู่ในสมองพูดมา
สอง <laughs> 大さじに
พูดมาเลยเท่าไหร่จ๊ะ สองช้อนโต๊ะ
สองช้อนโต๊ะ
ใช่ สรุปอีกทีหนึ่ง ง่ายมาก มีสี่อย่าง ใช่ไหม มีสี่อย่าง ก็คือจากาโกริโกะหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมนะคะ ชีสสองแท่ง ชีสอันนี้สองแท่ง เอ่อ ถ้าให้ดูเป็นกรัมก็คือ อืม สองอันก็คือหนึ่งร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ เอ่อ แป้งมันสองช้อนโต๊ะ
อืม
และกะละมังไม่ใช่ เดี๋ยวใส่น้ำ ใส่น้ำด้วยใช่ไหมใส่น้ำเท่าไหร่คะ
อืม
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
อ๋อมาแล้ว
มาแล้ว เท่าไหร่ เท่าไหร่ ใส่น้ำเท่าไหร่ สอง
สองพัน
ร้อยก็พอแล้วไหม สองร้อย สองพันเยอะเกิน
สองร้อย
เออ สองร้อย
อืม
อ่ะ ทีนี้ทำยังไงมั่งอะวิธีทำ ตอนนี้เราก็ต้มน้ำอยู่ ต้มน้ำภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไร สอนภาษาญี่ปุ่นเลย
湯を沸かす。
ยูวากาส ยู ยูอ่ะนั่นนี่ชีนิปปงเอ๊ะจะนักเต ยูแปลว่า
お湯
โอยู
お湯คือ
คือ น้ำร้อน
น้ำน้ำร้อน
น้ำร้อน โอยูแปลว่าน้ำร้อน เอ๊ะ ยูโว
を沸かす。
วากาส โวเป็นคำเชื่อม เชื่อมทำไม น่าเบื่อนะ ภาษาญี่ปุ่น อะไรอะไร โว อะไรอะไร เฮ อะไรอะไรเด
何々
อะไร โอ้
がへ
กะเฮ กะเฮวะ
わがへわ
กะเฮวะโว แม่ก็ปวดหัวเหมือนกัน
え、でも、あれ、English
ไม่ได้ปวดหัวคำเชื่อมนะ ปวดหัวกับเธอปวดหัวกับเธอ
English の、
อืม เนาะ
あの、or とか off とか to とか is と
อืม
一緒だよ。
ยูโววากาส
沸かす。で、
เด
その間に、
ระหว่างนั้น
ระหว่างนั้น
อืม โอ้โห ใจร้อนอ่ะ อ้าว กินเข้าไปแล้ว จัสโต ร้อยสี่สิบกรัม
อืม
แล้วก็รอ
รอ
เล่าให้ฟังหน่อยแล้วทำอะไรต่อ พอรอแล้วน้ำร้อน
พอรอแล้วน้ำร้อนได้
ใส่ไอ้จากุริโกะอืม
ใส่ อืม แล้วก็ แป้ง
แป้ง แป้งมัน
แป้งมัน
อืม ใส่ตอนไหนแป้งมันอะน้ำร้อน
น้ำร้อนใส่で
คน
คนでちょっと
ละลาย
ละลายก็ใส่แล้วก็
คนมันก็เหนียว
คนเหนียวでもうハンバーグみたいな
อ๋อ
เหมือน
เหมือนแฮมเบอร์เกอร์อืม
ทำเป็นฮัมเบอร์ก็あのทำ
กลมๆ
กลมๆで
อืม ปั้นเป็นกลม ชีส
นี้ชีสตัก
อืม
ใส่กลมๆの中
อ๋อ เอาชีสใส่ข้างใน
うんでチンเสร็จ
จริง อ๋อ แล้วก็ไปใส่ National เครื่องนั้นเก่ามาก
อืม
National อายุ ยี่สิบห้า ปี น่าจะ สามสิบ ปีแล้วไหมอันนั้นตั้งแต่ปะปั๊มไดกากุแล้ว
เหรอ
อืม เคยได้ยินไหมล่ะ National อ่ะ No Brand เนี่ย เคยเห็นไหมล่ะ
อืม อืม
National เนี่ย เคยเห็นที่อื่นไหม มันไม่มี <laughs> เพราะตอนนี้มัน มันกลายไปเป็น Panasonic แล้ว
อ๋อだから似てるのね字が。
เออ อันเนี้ยเป็นพ่อของ Panasonic Hot Water
うん。
สองร้อย นะ สองร้อย แนะนำนะคะ ใครที่จะทำตามสูตรนี้เราว่าให้เอาไอ้จากโกไอ้จาก <laughs> จาการิโกะเนี่ย
ชากุ
ไอ้จาริโกะเนี่ย เอาไปแบบปั่นมันก่อนรอบหนึ่ง
อืม
ทำให้มันเล็กกว่านี้ก่อน แล้วมันจะง่ายกว่า
เก่ง
แม่ไง <laughs> ฉันเป็นแม่แกไง ฉันเกิดก่อน ทำมาหลายอย่างแล้ว ฉันเคยทำพังมาเยอะแล้ว อุ๊ย มันเริ่มเหนียวแล้วนะ
อืม
อืม
ก็ใส่
แป้งมัน
แป้ง มัน
หนึ่งช้อนละ สองช้อนโต๊ะ โอเค
อืม
แล้วเนี่ยเหรอ คนๆไปเงี้ยเหรอ
อืม
อืม ง่ายๆต่อ พอยัง
อืมก็
พอเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็คงจะต้องเอามาปั้นเป็นก้อนกลมๆ
で
โอ้ยร้อนไหมล่ะ โอ้ยร้อนไหมล่ะ อู้ลูก อู้
でチーズ
อ่ะ
ドン
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แปด
แปด เก้า นี่ โอ้โห
อ๋อ
สมองดีแปดไหม
ใส่
อืม
นี้
แล้วเราหั่นอีกอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคือจริงๆอ่ะพี่ไอเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วเราก็เคยกินของลูกแล้วเราก็ว่ามันอร่อยดี
อืม
ก็เลยชวนลูกทำคลิปวันนี้ พี่ไอไปโรงเรียนม.ปลายเป็นยังไงบ้าง
อืม
เล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยสิ
สนุก
สนุก สนุกเพราะเจอผู้ชาย
เจอผู้ชายแล้วก็ good friend
เจอเพื่อนใหม่ดีๆใช่ไหม
อืม
อืม
ดีคนหนึ่ง
คนหนึ่งเหรอ หนึ่งคนคนหนึ่งอืม
หนึ่งคน half อเมริกา
อืม
ออสเตรเลีย
อืม
พูด
ภาษาอังกฤษเหรอ
ภาษาอังกฤษเก่ง
เก่งสิ
โอโมโรย
<laughs> ตลกเหรอ
ตลกเหมือนแม่
เหมือนแม่คือเหมือนแม่เขาอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> なんかยอม <laughs> แล้วก็ใจดีมาก
อืม ทำไมถึงคิดว่าเขาใจดี เขาให้ขนมกินเหรอ
อืม
<laughs> เขาแบ่งเบนโตะให้เธอกินเหรอ
<laughs> อืมอ่ะขนม
เหรอ
แล้วก็
เขาทำเบนโตะอะไรมากินดูไหม
เอะ
คนอื่นอ่ะ เออ เขาเป็นฮาฟใช่ป่ะ เขาทำโอเบนโตะยังไง
いやもう普通
อ๋อเหรอ พี่ไอนะ ต้องทำเบนโตะผัดกะเพราเชื่อแม่ ทุกคนจะได้ ว้าว แล้วเราก็จะเอาอันนี้ไปใส่ toaster ใช่ไหม
อืม
กี่นากี่นาทีอะหกลูกแปดนาที
อืม
งั้นเราก็ทำทีละหกลูกสิ
อ๋อ
เราก็ใส่เข้าไปหกลูกแปดนาที ไปแปดนาที ให้ดูอันนี้ National ก็เก่าไปอีก toaster นะคะ เออ สตาร์โตปิงดูความเก่าของไมโครเวฟบ้านเรา
ไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรเลย อายเขาไหมเนี่ย มันเป็นชีสยังไงเนี่ย เขาเอาไปกินกันเล่นๆ โอ้ มันเป็นเส้นอย่างนี้เว้ย จะบอกว่าโรงเรียนพี่ไออะ โรงเรียนตอนพี่ไออยู่มอต้นอะ เขามีแค่สามห้อง ห้องละแค่ยี่สิบคน แต่ว่าพอไปอยู่มปลาย มีทั้งหมดแปดห้องฮะ
อืม
แล้วหนึ่งห้องมีประมาณสี่สิบคนต่อห้อง เท่ากับเขาแบบอยู่ดีๆก็ <laughs> อยู่ดีๆก็มีเพื่อนเพิ่มขึ้นมา <laughs> สามสี่เท่า ลูกก็ตกใจจำได้ไม่หมด
อืม
จำเพื่อนไม่หมดมันเยอะ อืม เพราะว่าอย่างตอนประถมอะ ประถมก็มีแค่สามห้องเหมือนกันนะ ของพี่ไอห้องหนึ่งก็แต่ประถมเยอะกว่าเนาะ ตอนโชกาโกรู้สึกห้องหนึ่งจะประมาณสามสิบกว่าคนไหม
สามสิบสี่ห้า
น้องสามสิบสี่สามสิบห้าคนก็เยอะแหละ แต่ว่าพอเข้ามอต้นปุ๊บอะคือบางคนเขาก็ลาออกไปมั่งอะไรเงี้ยย้ายโรงเรียนไปบ้างมันก็เลยเหลือไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วพอไปเจอกันที่โคโคอีกทีหนึ่งก็คือมอปลายอีกทีหนึ่งเนี้ย มันก็มาจากหลาย ๆ ที่นั่นแหละ เด็กมันก็เลยแบบเยอะ พี่ไอก็ตื่นเต้นอยู่เพราะว่ามันเจอคนเยอะมากนะคะ แล้วเขาก็เหมือนแบบเปิดสังคมใหม่ไปอีกแบบเลย เพราะว่าเด็กญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเรียนที่โรงเรียน ประถมกับมต้นส่วนมาก ก็จะเรียนโรงเรียนในเขตที่บ้านตัวเองใช่ไหมคะ พอเรียนโรงเรียนในเขตที่บ้านตัวเองเนี่ยก็คือว่า มันก็จะเป็นเด็กแถวแถวบ้านกัน คือแต่ทั้งนี้มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดก็คือส่วน มากก็แล้วกัน แต่ว่าก็จะมีครอบครัวอีกส่วนหนึ่งที่เขาให้ลูกไปเรียน ต่างพื้นที่หรืออาจจะเป็นพวกโรงเรียนเอกชนอะไรเงี้ย คือถ้าเป็นโรงเรียนเอกชนก็ ก็ก็อาจจะแบบนั่งมีรถมารับก็มีหรือว่าตัวเองอาจจะต้องขึ้นรถไฟไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ แต่ว่าถ้าตาม เอ่อตามของภาครัฐแล้วอย่างเงี้ยเขาจะมีกำหนดเลยว่าเด็กที่ อยู่บ้านตำบลนี้อำเภอนี้จะต้องไปเรียนที่โรงเรียนอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ลูกคุณอยู่เขตไหนอะไรประมาณอย่างเงี้ยอืมซึ่งลูกเราก็นั่นแหละอย่างที่เคยบอกไปนานมากแล้วว่า จริง ๆ น้องไอก็เป็นเด็ก นอกเขตของโรงเรียนนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไกลจากบ้านมากนะคะ แล้วก็เพิ่งจะเปิดเรียนมาได้แค่เดือนกว่าๆโรงเรียนก็ ใช้เวลาเดินทางจากบ้านก็ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาที หมายถึงแบบตั้งแต่ก้าวขาออกจากบ้านไปเลยอะนะ แล้วก็ มีต้องทำเบนโตะ พี่อาย ก็ทำเบนโตะทุกวันนะเขาก็ตื่นมาทำของเขาเอง มีบางวัน เท่านั้นแหละที่เรามาทำให้ ลูกก็ถามนะทำไมอยู่ดีแม่ทำให้อะไรเงี้ยเราก็บอกว่าลูกอ่ะมันไปโรงเรียนใช่ไหมแล้วมันก็กลับมาเล่าให้เราฟังว่าเบนโตะของเพื่อนคนอื่นนะแม่เขาทำให้ คือลูกอ่ะมันพูดไม่คิดหรอกแต่เรารู้สึกแบบ เอ๊ะ นี่ลูกกำลัง พูดว่า แม่ ไม่ทำเบนโตะให้หรือเปล่านะ <laughs> ก็รู้สึกผิด guilty ก็เลย ก็เลยทำเบนโตะให้ลูกอยู่แป๊บหนึ่งแต่ว่า เขาก็ทำเองได้นะ เพราะว่าเราส่วนมากเราก็จะแบบว่าเตรียมเอาไว้ตอนกลางคืนอะไรเงี้ย เราก็หุงข้าวไว้ใช่ตั้งแต่กลางคืนใช่ไหมคะ ตื่นเช้ามาก็จะมีแบบอย่างบรอกโคลีมันก็มีอยู่แล้ว ใส่มะเขือเทศไป แล้วก็กับข้าวบางทีก็เป็นกับข้าวที่เหลือจาก มื้อเย็นวันนี้อะไรเงี้ยก็คือแบบแบ่งเอาไว้ พอตอนเช้ามาก็อุ่นแล้วก็ไปได้เลย หรือว่าบางทีพี่ไอเขาก็จะทำเอาไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืน อย่างเช่น ครั้งก่อนนู้นพี่ไอทำไข่ม้วนอะไรเงี้ย คือถ้าทำตอนเช้ามันไม่ทันหรอกก็คือทำไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ พอตอนเช้าก็แบบแค่หั่นๆแล้วก็ ใส่กล่องไปเลย ง่ายไม่ยาก บางทีก็ <laughs> เคย เคยเอากะหรี่แกงกะหรี่ไปด้วยนะ อยู่ดีๆลูกก็บอกว่าจะเอาแกงกะหรี่ไปกินที่โรงเรียน เราก็เลยซื้อแกงแกงกะหรี่ที่มันเป็นแพ็คๆอะค่ะ อุ่น แล้วก็ใส่ไปในที่มันเป็นถ้วย เดี๋ยวเอาให้ดู ฉันเอาอันเนี้ยใส่แกงกะหรี่ให้ลูกเว้ย แล้วมันดีมันอุ่นใช่ไหม
อืม
ไปถึงก็ยังอุ่นอยู่อะเออ มันก็ยังอุ่นอยู่ อันนี้ดีมากนะ เอาไว้ใส่พวกซุปพวกอะไรอย่างเงี้ย เก็บความร้อนได้นาน แล้วก็ไม่หก เธอใส่เอาราเมงไปกินยังได้เลยอะ เอาไหม
いいかも。
อันเนี้ยถ้าเอาราเมงไปกินนะพี่ไอ อันนี้ก็คือใส่ซุป แล้วเมงก็คือเบสสึไป
あใส่ってこと？
เออ ก็คือต้องเอาเมงเบสสึเพราะถ้าใส่เมงเข้าไปเลยเส้นมันก็จะอืดใหญ่ใช่ไหมกว่าจะได้กิน
ああ
เราก็ต้องเอาเมงแยกไปต่างหาก แล้วพอพี่ไอไปถึงก็เปิด เปิดอันนี้ออกมาปึ๊บ เอาราเมงใส่ปึ๊บ คนกิน
うん
จบ แต่คือต้องลวกไปแล้วต้มไปแล้วนะเส้นอะ
うん。
เออ ต้มไปแล้วแต่ไปเบ็ดสึเอาไว้ หมูชาชูก็ใส่ไปเลยก็ได้ หรือจะแยกไว้ก็ได้ ยากใช่ไหม <laughs> แล้วก็เดี๋ยววันหลังแม่จะทำผัดกะเพราไปให้กินนะจ๊ะ ให้เขารู้ว่าเราอ่ะเป็นลูกครึ่งจริง ดูหน้ามันดิลูกครึ่งตรงไหนเนี่ย
น้อยบอกあの一番仲いい友達
ที่ที่ปัไอที่มปลายเนี่ยเหรออืม
うんにพูดว่า
อืม
ฉันหา
เออ บอกเขาเหรอ
ไทยอ่ะ
เออ เขาบอกว่าไง
嘘みたいな。
อืม
で信じてくれなかった。
ใช่ไหม ไม่มีใครเชื่อหรอกดูหน้าดิบอกไปบอกว่าเป็นลูกครึ่งไทยอะ
うん。
แล้วเขาไม่เชื่อแล้วพี่ไอทำไงอะ
お母さん見てみ。
อืม <laughs> ดูแม่กูไหมดูแม่ไหมล่ะ
でโชว์
รูปเหรอ
รูปแม่
เออเออ สวยอะ เอาพูดจริงพูดจริงพูดจริง เพื่อนบอกว่าอะไร เพื่อนบอกว่าอะไร
えーみたいな。
หมายความว่าไง เฮ้ยแกเอารูปไหนให้เขาดูเนี่ย แล้วมันฉันไม่เหมือนคนไทยหรือไง ฉันก็เหมือนไหม
うん。信じてた。
ใช่ไหม
うん。
แค่เนี้ย แล้วเขาไม่บอกให้ร้องเพลงภาษาไทยให้ฟังบ้างเหรอ
うん。えพูดภาษาไทยหน่อยสิみたいな。
เออ พูดไหม
แต่ว่าอายอ่ะอายอ่ะみたいな。
<laughs>
で、ないがその次の日
เออ
に
วันอื่น
วันอื่น
วันหลังนะเออเออ
วันหลัง นายが
อืม
おはようって言ったらสวัสดีค่ะって言ってきて
อืม เพื่อนพูดเหรอ
えみたいな。
で、今その子は
เออ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะで、名前
อืม อืม
อืมค่ะฉันชื่ออืมค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ฉันชื่อ อืม
พูดได้
ใครสอนเขาพูดเองหรือว่าพี่ไอไปสอนเขา
ไม่ใช่ Google
Google <laughs> พี่ไอต้องไปสอนเขาสิอะไรอ่ะเฮ้ยแกอย่างเงี้ยเฮ้ยแก
เฮ้ยแก
มันนี่มันนี่มีอะไรจะบอกอย่างเงี้ยอร่อยเวอร์อย่างเงี้ย
ชิบหายชิบหาย
อย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ย
หายอยากตายแล้วไงแต่ไส้ขาดนะ
เซ็นเซอร์กับปี้ปี้ปี้ได้แล้วได้แล้วโอ้
変わんない
เขาว่าละไหนไหนไหนเอาอันนี้พี่อายกอันนี้ให้มันให้ให้ดูเปรียบเทียบนั่นนั่นอีกก็เชื่อวะ
カメラ
คาเมล่า
わかんない。
ร้อนจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคือเวลาหมุนกลับข้างมาแบบมันก็จะมีข้างหนึ่งที่แบบว่าอย่างอันเนี้ยข้างหนึ่งมันก็ข้างที่ข้างที่อยู่ข้างบนมันก็จะแบบมีเหลืองๆหน่อยใช่ไหมแต่ข้างที่ไม่ได้อยู่ข้างบนมันก็จะสีไม่ต่างจากตอนแรกเท่าไหร่แต่ไม่ต้องกลัวนะคะคือว่าไอ้ขนมอันเนี้ยมันกินได้อยู่แล้วนึกออกปะ <laughs> เพราะฉะนั้นน่ะไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่สุกหรืออะไรคือมันกินได้แล้วมันก็ร้อนนะสิลูกรอก่อนนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ลวกปากหรืออยากกินลวกปากก็ดีนะตลกมันก็ดีนะจะได้เหมือนเป็นไอ้นั่นนะเด็กอะว่าที่แบบกินอะไรแล้วโนบี
でโนบี
ยื
้
ด
ปิ้ง
โอ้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 ดึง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 どこまでどこまでยาวอ้าวทำไงคะเนี่ยเหนียวมาก
อืม
อืม
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อืม
กินมั่งอืมอืมอืม
อืม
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 อืมประโลมประโลมประโลมปองจิงจิงจิงปองปองจิงจิงจิงลูกหัวดอจะตาย
ใส่
ใส่ยาเกลือมันกำลังฮิตมากเลยนะไอ้จริงๆประโลมประโลมปองจิงอ่ะคือไอ้ประโลมประโลมแปลว่าคือสำหรับคนไทยอ่ะคำว่าประโลมปงชึงเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะมันเป็นการทำเสียงเลียนแบบการตีกลองของไทยเวลากีฬาสีอะไรเงี้ยเราก็แบบจึงจึงปงปงจึงเอ้ยจึงจึงปงปงจึงปลองปลองปลองปงจึงเอ้ยจึงจึงปงปงจึงเอ้ยจึงอย่างเงี้ยเราก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วเพลงมันก็ เป็นเพลงเก่ามาตั้งนานแล้ว แต่ว่าคนญี่ปุ่นน่ะ มันไปเอาท่อนชึงชึงโป้งโป้งชึงปะโลงปะโลงโป้งชึงอ่ะ แล้วเอามาใส่ซับเป็นคาตาคานะภาษาญี่ปุ่น ทีนี้ พอเอามาใส่ซับปุ๊บอะคำว่าปะโลงปะโลงอะ มันคือมันไปมันไปพ้องคำกับคำว่าโพโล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 แปลว่าล่วงออกมา หล่นออกมาแบบมันออกมาโพโลอะ โพโลโพโลโพโลโปงจริง จริงจริงโปงโปงจริง แล้วมึงเข้าใจคำว่าจริงจริงใช่ปะ <laughs> ใช่ไหม จริงจริง
うん。
อืม จริง ๆอะ ช้างน้อย ช้างน้อยของผู้ชาย มันโปลงออกมาเนกออกไหมมันเหมือนเราใส่ มันเหมือนผู้ชายคนนั้นใส่กางเกงขาบานอะกางเกงแบบบ็อกเซอร์แล้วขาบานๆอย่างเงี้ย แล้วก็เต้นแล้วมันก็พลงพลงออกมา <laughs> แล้วแบบจริงจริงมันก็แบบพลุออกมาพลุพลุจริงพลุจริงพลุจริง <laughs> นั่นแหละมันก็เลยเป็นไวรัลมากตอนนี้ในญี่ปุ่นนะคะ บอกเลย ลูกฉันก็ไปฟังมา มันก็หัวเราะ แล้วมันก็เพิ่งรู้ว่าเป็นเพลงเพลงภาษาไทย
え、もうないรู้
<laughs> รู้เหรอทำไมถึงรู้อ่ะ
なんか<laughs> ないรู้ว่าจริงนะとかจริงจริงนะ っていうのは <laughs> あれじゃん、本当ってじゃん。
เออ อืม อืม
で、ないรู้ใช่ไหม
อืม
でดูก็あみたいなไทย
<laughs> 私の
私の国。
お母さんの国だ。จริงๆがいっぱい。
プロンプロン。
ロブロブやばいやば
やだ。
い。やだ。
すごいすごいすごい。
すごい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 。伸びる伸びる。
プロンプロン。
ปลงปลงปงอย่าเม็ดเลย นี่แหละค่ะ <laughs> พอแล้วไหมแค่นี้เราก็กลับไปทำเองได้แล้วไม่ยากเนาะ ใครที่ทำได้แล้วหรือว่าลองทำดูทำตามแล้วนะคะ
うん。
ก็อย่าลืมถ่ายรูป แล้วก็โพสต์ใน Instagram ก็ได้ แท็กดิบก็ได้ แท็กน้องอายก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นชื่อ Instagram พี่อายเอาไว้เผื่อแบบ พี่อายเราทำแล้วนะปะลงโปงชึ่ง <laughs> ชีสปะลงปะลงทำแล้วนะ <laughs> ส่งมาแท็กเราสองคนแท็กแม่ด้วยแท็กลูกด้วยอย่างนี้นะคะ เราจะได้ไปดูเนาะก็ขอขอบคุณมากนะคะ
うん。
ที่อดทนดูมาจนถึงตอนนี้ <laughs> นะ ขอบคุณพี่อายนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่เอาสูตรขนมอร่อยๆมานะคะ ก็แน่นอนว่าคลิปนี้เหมือนเดิมสนับสนุนโดย ข้าววรรณภพข้าวเติมวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม และธาตุเหล็กหุงได้เลย
ไม่ต้องล้าง
ปรบมือค่ะ ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ช่วยกันติดตามขอบคุณแฟนคลับหลายๆคนนะคะ ที่ดูคลิปเรา แล้วก็ซื้อข้าววรรณภพสนับสนุนข้าววรรณภพหลังจากดูเราเป็นความแบบปลาบปลื้มยินดีอย่างสุดซึ้งอะ
ไอ้หน่อยอยากอยากอยากพูดอ่ะอันนี้
อยากพูดพูดดิ อะไรอยากพูดอะไร
เอเจเจเจข้าววรรณภพ
เออ
บี หนึ่ง
ข้าวเติมวิตามิน
ข้าวเติมวิตามิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ข้าววรรณภพ
ข้าววรรณภพ
ข้าวเติมวิตามิน
ข้าวเติมวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม เล็กธาตุเหล็กไม่ต้องล้าง
หุงได้เลยก่อน
เอาได้
เอาใหม่ take สอง take สองข้าววรรณภพข้าวเติมวิตามิน
ข้าววรรณภพ ข้าว
เติมวิตามิน
เติมวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม เหล็ก
ธาตุเหล็ก
ธาตุเหล็ก
หุง
หุง
ได้
ได้
เล
เลย
ย
ไม่ต้องล้าง
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าวิดีโอคลิปนี้ทำเสร็จทันนะคะ ก่อนที่จะมีงานไทย festival เดี๋ยวไปเจอเราสองคนได้ที่งานไทย festival นะคะ พี่ไอจะใส่ชุดไทยสวยเต้นประโลมโปงชึ่งอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็จะมีการใส่ชุดเอ่อนักเรียนมปลายด้วยเราเอาชุดนักเรียนมา
อืม
ถ้าอยากไปดูพี่ไอไปเจอพี่ไอนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายมองมอยมองมองมอยมองมอยมองมอยบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดทุกอย่างในทุกสิ่งที่มันมีให้กดนะคะ ยกเว้นกด unsubscribe ไม่ได้ กดยกเลิกไม่ได้ กดกดไลค์กดแชร์ กดแท็กเรียกเพื่อนมาดู
ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。